สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือนสิงหาคม 2565 นะครับผมก็ภาพรวมนะครับก็เป็นมัดรวม4นอยเนาะมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแต่ว่าหลักๆนะครับในสูตรนี้ผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับก็คือรอบ6โมง6โมงครึ่งนะครับผม สำหรับนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแต่ ใจหายนะครับใจหายคือว่า <laughs> แนวทางไม่เข้านะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ7ไม่มาเลยในวานนี้นะครับ1มาแทนนะครับผมวานนี้นะครับ ก็ส่วน7นี่หลุดนะครับพี่ๆตัววิ่งลูดเนาะผมต้องขอโทษขออภัยจริงนะครับ ส่วน9นะครับผมเรามาดูว่า มานอยไหนบ้างนะครับเฉพาะกิจนะครับ829กับ81นะครับน้อยแรกของเราเด่น9มานะครับพี่ๆ เด่น9มานะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับผม926กับ06เนาะก็มาเป็นตัวเด่นนะครับ9นะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับ55กับ59นะครับใครเอา9ไปวิ่งรูดก็เข้าไปใน59นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับผม806กับ11นะครับผมวันนี้ไม่มีนะครับรอบ VIP ก็หลุดไปนะครับพี่ๆสรุปแล้วนะครับรอบที่ผมเน้นให้นะครับมาแค่ตัวเด่น9นะครับพี่ๆ อย่างที่ผมเคยบอกพี่ๆนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าผมให้ตัวเด่น2ตัวนะครับแต่ผมเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดนะครับส่วนมากตัวรองจะมาดีกว่านะครับพี่ๆเนาะก็มีวันก่อนที่3เนาะมาเด้งๆกระจายนะครับแล้วก็มาวันนี้ก็หลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมเมื่อเช้านี้ก็หุ้นนิเคอิก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC ด้วยนะครับก็มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับ เอาแนวทางหวยรัฐบาลไทยมาออกนะครับก็941กับ94นะครับผมเนาะ สำหรับนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบก็ตามนะครับผม นะครับปากกาผิด ผมให้เด่นไปที่นะครับวันนี้ เด่นไปที่8นะครับผมแล้วก็9นะครับ สายวิ่งสายรูด ผมให้ไปที่9นะครับพี่ๆเน้นไปในรอบ พิเศษ นะครับ เน้นไปในรอบพิเศษ ลองรอบนะครับลองรอบ ลองรอบนะครับผม ปกติ นะครับผมวันนี้ ผมเน้นเป็นในรอบพิเศษลองรอบปกตินะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับปกติผมจะเน้นไปในรอบปกติเนาะลองรอบไม่ VIP ก็รอบพิเศษนะครับแต่วันนี้ผมเน้นไปรอบพิเศษ ลองรอบปกตินะครับ ก็จะมีนะครับผมก็จะมี90นะครับ91 92 93 94นะครับผม95 96 97 98แล้วก็99นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่จะเน้นให้นะครับ5คู่นะครับผม ที่จะเน้นให้5คู่นะครับก็จะมี90นะครับ91 92นะครับ96 98นะครับผมนี่เลยเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยในวันนี้ผมให้ไปที่เลข5นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมก็จะเป็น590นะครับ596นะครับพี่ๆนี่เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้มาเฮงๆตรงๆก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะวันมาแค่ตัวเด่นนะครับวันนี้ก็ขอให้มาจับคู่เน้นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ